ถ้าคุณไม่รู้ภาษาอังกฤษเลย คุณจะพลาดโอกาสเหล่านี้ค่ะ ครูโซเฟียสอนสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ และก็สอนภาษาอังกฤษด้วยค่ะ การที่เราสามารถเปลี่ยนจากภาษาหนึ่งไปภาษาหนึ่งได้เลยเป็นการได้เปรียบนะคะ เพราะว่าคุณสามารถได้ความรู้ใหม่ๆ ได้เจอผู้คนใหม่ๆ ได้ข้อมูลใหม่ๆ จากภาษาอังกฤษได้เลยนะคะ ครูโซเฟียเชื่อเลยว่าผู้ปกครองทุกท่านอยากจะให้ลูกหลาน คนในครอบครัวแล้วก็ตัวคุณเองเก่งภาษาอังกฤษถูกไหมคะ เพราะคุณรู้คุณค่าของภาษาอังกฤษว่ามีประโยชน์แค่ไหน ครูโซเฟียอยากจะเห็นคนในประเทศไทยสามารถเปลี่ยนจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษได้แบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้ประเทศของเราเจริญมากขึ้น เพราะยิ่งเรารู้ภาษาอังกฤษ เราก็จะสามารถทำธุรกิจกับชาวต่างชาติได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ไม่เพียงแค่นั้นนะ เราก็จะสามารถเรียนรู้ข้อมูลใหม่ๆ จากในอินเทอร์เน็ต หรือจากในแหล่งต่างๆ เอ ไอ อะไรก็แล้วแต่นะคะ และก็จะมาพัฒนาตัวเองได้ พัฒนาธุรกิจของตัวเองได้ พัฒนาคนในประเทศได้นะคะ อย่าลืมว่าการเรียนภาษาอังกฤษมีคุณค่ามากๆของชีวิตของลูกของหลานของคุณ แล้วก็ของตัวคุณเองด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นภาษาที่ยังไงยังไงก็มีประโยชน์อยู่แล้วนะคะ เมื่อคุณออกจากบ้านไป ออกจากประเทศไทยไปเที่ยว ไปเดินทางแน่นอนเลยภาษาอังกฤษเป็นภาษา business language นะคะ มีประโยชน์แน่นอนนะคะ ครูโซเฟียเชื่อว่าคุณเห็นค่าของภาษาอังกฤษอยู่แล้ว แต่คุณอาจจะยังไม่แน่ใจว่าจะทำยังไงให้ลูกของคุณใช้ภาษาอังกฤษได้คล่องเหมือนเจ้าของภาษาได้ตลอดเวลา ใครอยากจะใช้ภาษาอังกฤษได้คล่องขึ้น ทักครูโซเฟียมาได้นะคะ ถ้าใครอยากจะสำเนียงดีเหมือนเจ้าของภาษา อย่าลืมนะคะ มาหาครูโซเฟียค่ะ บ๊ายบาย